วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้แวนการ์ดก็คือว่าแวนการ์ดเนี่ยเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันสนุก มันเร้าใจมันได้ความรู้สึกส่วนตอนที่เล่นคนเดียวมันช่วยคั่นเวลาช่วยทำให้เราสนุก
เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โอเคนะ อย่างแรกเลยการจัดการ์ด
แสดงพระราชกรณียกิจ
ข้างหลังเวลาเราจะเอาการ์ดออกมา ห้าหกใบหรือว่าจั่วการ์ด เราก็ต้องจัดการ์ดสำคัญสำคัญไว้ เช่นเราจัดโล่ไว้ เราจัดตัวละครที่สามารถ ที่สามารถแบบเอามาวางไว้ที่ช่อง ซ้ายขวาหรือกลาง เราจัดไม้ตาย เราจัดการ์ดเวทมนต์ เราจัดการ์ด item ที่เราสามารถจัดการได้
จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมของนักเรียนที่ดำเนินโครงการตามพระราชดำริ
เพียงเท่านี้เราก็เล่นได้แล้ว ไม่ต้อง จัดแบบมืออาชีพอะไรขนาดนั้น
โดยเป็นพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานและเผยแพร่ภูมิปัญญา
ส่วน การเล่น เราก็ต้องรู้ก่อนว่าตัวเนี้ยมีความสามารถยังไงตัวเนี้ยมีความสามารถยังไงตัวนี้มีความสามารถยังไง
ศิลปวัฒนธรรมชาวชาติกะเหรี่ยงโป ดำเนินส่งเสริมศิลปาชีพโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงทำไหมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถกาญจนบุรี
เราก็อ่าเช่นตัว นี้แล้วกันนะ นี่ตัวนี้มีความสามารถก็คือ
พระราชวัง
เมื่อเข้าสู่สนามวางตรงไหนก็ได้ในสนามเนี่ย
และสื่อ รูป การทำเค้กใบ เค้กส้มมะพร้าวบด
มันก็จะบวก critical
ใบอีตูหม่อนน้ำหม่อนและน้ำหวาน
หรือว่า damage เนี่ย
ซึ่งสมุนไพรที่มีชื่อในท้องถิ่นแก้ร้อนในบำรุงโลหิต
damage กับ ตัวที่เราเลือกเช่น
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรจัดชุดงานวิจัย
ตัวเนี้ยอยู่ช่องช่อง
เผยแพร่คติชุมชนอาทิ
ขวา
การเก็บอาหารเลี้ยงไก่
ตัวเนี้ยอยู่ช่องกลาง
วัสดุเหลือทิ้งเมนูลูกหม่อน
เราบวก critical ให้ตัวนี้ ตัวเนี้ย
เห็ด
มี
ปลา
มี damage สองพัน
สีและกะเหรี่ยงไข่แดงการทำโลชั่นจากนมแพะ
ก็จะกลาย บวกไปสามพันก็จะกลายเป็นห้าพัน
วิจัยข้าวการเลี้ยงไก่ด้วย
อ่า อันนี้คือ
ทำห่อตัวหมึก
เช่นไอ เช่น เป็นแบบว่า
ในการนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลรับสนองรับเสด็จ
skill หรือว่า ความสามารถฮะ
ส่วนใหญ่มีเชื้อสายกะเหรี่ยงโป
ส่วนต่อไปการเล่น
โดย แนวชายแดน ได้เข้ามา
การเล่นก็
ทีมและสร้างถิ่นฐานที่บ้านสองพี่น้อง
จะเป็นแบบ สนามยังไงก็ได้
เน้นศิลปวัฒนธรรมประเพณี
อ่าเช่น อันนี้เป็นครึ่งสนามแล้วกัน
และสังคม โอกาสได้ทอดพระเนตรการทำอาหารและขนมที่เป็นภูมิปัญญา
อ่าเช่นนะ แบบว่าจะเป็น
ข้าวเกรียบข้าวเจ้าข้าวเหนียวแดงงา
สมุดหนังสือ
หรือที่
โต๊ะอะไรก็ได้ที่มันสามารถเล่นได้
มีสุ และขนมเปียกข้าวกล้องแบบดั้งเดิม
โอเคตอนแรกอะ
ด้านการทอผ้ากะเหรี่ยงโปมูลค่า
เวลาจัดการ์ดเสร็จแล้ว
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ส่งเสริม
เราก็จัด
อนุรักษ์และการสืบสานทอผ้าของชาวกะเหรี่ยงโป
พอเราจัดเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอาการ์ดออกมาหกใบไว้ในมือเรา
ที่มีลักษณะเฉพาะคือ โปและลวดลายด้วยมือ
หนึ่งสอง
เสื้อผ้าที่หายาก
สาม
มีลวดลายเฉพาะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น
สี่
การเข้าไปส่งเสริมทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างถูกต้อง
ห้า หก
วิธีการย้อมผ้ากะเหรี่ยงจากธรรมชาติลวดลายดั้งเดิม
พอได้หกใบนี้ อ่าเช่น มันจะมีสามช่องอธิบายสนามก่อนมันจะมีสามช่อง
และพัฒนาไปอีกหลาย ผ้าทอกะเหรี่ยงโปมีคุณค่าศิลปงามได้รับพระราชทานเป็น
มีช่องซ้ายช่องขวา แล้วก็ช่องกลาง
เขียว ซึ่งใช้เส้นไหม
แล้วมันก็จะมีช่องจั่วการ์ด
ด้วยเส้นด้าย
ช่อง ช่องจั่วการ์ดสองช่อง
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังทุ่งน้ำผาหมีตำบลท่าลุง
หรือว่าถ้าจะเล่นจริงจังหน่อยก็จะมีช่อง gauge ด้วย
บ้านสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีทรงพระดำเนินไปตามเส้นทางธรรมชาติและทอดพระเนตรเสวยหินที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิ
ส่วนตอนนี้ผม ขออธิบายแบบ เล่นแบบ ไม่จริงจังแบบไม่ต้องมีช่อง gauge นะ